สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพุธที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาครับทุกท่านมาดูแนวทางโค้งสุดท้ายกัน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของอาจารย์เซียนท่าทรายครับ เลขเด่นสองตัวของอาจารย์เข้าติดต่อกันมาแล้วสองงวดนะครับ งวดล่าสุดของอาจารย์เข้าเก้าที่ให้ตัวเด่นมาแล้วก็ตัวรองก็คือเจ็ดก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ เข้าสองตัวกันเลยทีเดียวเชียว งวดใหม่ครับอาจารย์ให้มาแล้ว อาจารย์ให้เด่นหกรองหนึ่งนะครับ เด่นหกรองหนึ่ง ใครรอแนวทางของอาจารย์มารับไปครับ ถัดมาแนวทางของเลขพี่หม่ำนะครับ เลขพี่หม่ำก็เข้าติดต่อกันมาหลายงวดแล้วนะครับ งวดล่าสุดของอาจารย์เข้าเก้า ขึ้นบนนะครับไปอยู่หลักร้อย งวดใหม่คือใบนี้ครับ สูตรของอาจารย์ทำได้เจ็ดกับแปดครับ ทุกท่านเจ็ดกับแปด แนวทางของเลขพี่หม่ำครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ ถัดมาครับผมได้ทำการจับมัดรวมแนวทางของเลขพี่หม่ำนะครับ กับแนวทางของแอดมรกต แนวทางของแอดมรกตนั่นคือคู่โต๊ดมาบ่อยนะครับงวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า ห้าเก้านะครับ เข้าติดต่อกันก็ประมาณ สองสาม งวดแล้วนะครับ ปรากฏว่าไม่มีเลขเด่นตรงกันนะครับ คู่โต๊ดของแอดมรกตก็อยู่ตรงนี้ จับมัดรวมกันกับแนวทางของเลขพี่หม่ำก็จะได้เป็นชุดสามตัวอยู่สองกลุ่มนะครับ กลุ่มที่ติดเจ็ดก็อยู่ด้านบนนะครับ เจ็ดสามศูนย์ เจ็ดสามหนึ่ง เจ็ดสามสอง เจ็ดสามห้า แล้วก็เจ็ดสามแปด กลุ่มที่สองติดแปดนะครับ ตามนี้คุณผู้ชมชอบชุดไหนชอบตัวไหนก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ อีกหนึ่งแนวทางของทั้งสองอาจารย์จับมัดรวมกันครับ ต่อมาครับมาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์วิ่งบนล่างครับ งวดใหม่นะครับ อาจารย์ให้แนวทางวิ่งห้ากับหกมาครับทุกท่านวิ่งห้ากับหก เลขชุดตรงนี้ครับชอบชอบส่วนตัวมีหนึ่งห้าแปดเจ็ดหกหนึ่งสี่หกสองแล้วก็เจ็ดห้าแปดครับ หนึ่งห้าแปดเจ็ดหกหนึ่งสี่หกสองแล้วก็เจ็ดห้าแปด งวดที่ผ่านมาเลขวิ่งของอาจารย์หลุดนะครับ ส่วนเลขชุดของอาจารย์ก็หลุดเช่นเดียวกันครับใกล้เคียงที่สุดก็มาสองตัวนะครับอีกตัวหนึ่งหลุดไป ประมาณนี้ครับวันที่อยู่ด้านบนชัดเจน สิบหกทับสามทับหกห้า ถัดมาครับมาดูแนวทางเด่นบนของอาจารย์เทพบรรลือกันบ้างสูตรขั้นเทพงวดที่ผ่านมา ของอาจารย์เข้า ห้าศูนย์นะครับทุกท่านห้าศูนย์ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือครับตรงนี้เลย สิบหกทับสาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เด่นบนของอาจารย์มีหนึ่ง สอง สาม สี่ เลขชุดก็อยู่ ถัดลงมานะครับ ขออนุญาตขยายนะครับทุกท่านตามนี้ครับ ใครรอแนวทางของอาจารย์เทพบรรลือก็แคปหน้าจอด่วนๆเลยนะครับ อาจจะพูดเร็วไปเร็วกันสักนิดนึงอันนี้คุณผู้ชมต้อง แคปหน้าจอนะครับถ้าไม่ทันแล้วก็ หยุดวิดีโอแล้วก็แคปหน้าจอครับทุกท่านขออภัยด้วย ต่อมาครับก็จะเป็นข้อมูลเด่นล่างนะครับอาจารย์ให้เด่นหนึ่งห้าแปดนะครับเด่นหนึ่งห้าแปด เลขชุดก็อยู่ในส่วนตรงนี้เลยครับ จัดไปครับ แนวทางของอาจารย์เทพบรรลือ ต่อมาครับจะเป็นข้อมูลเด่นล่างของอาจารย์อกิติเลขเด่นสองตัวสถิติอันนี้คุณผู้ชมต้องพิจารณาดูเอาครับชอบก็ค่อยตาม งวดใหม่สูตรของอาจารย์ทำได้สามกับห้า สามกับห้าหาอีกตัวหนึ่งมาใส่นะครับ ต่อมาครับสิบหน่วยล่างของแอดพิมมี่มารับไปครับแนวทางของอาจารย์ให้มาแล้วงวดที่ผ่านมาของอาจารย์มาสองตัวนะครับมีศูนย์กับเจ็ดที่มา งวดใหม่คือใบนี้ครับ สูตรของอาจารย์ทำได้หนึ่งสี่เจ็ดแปดนะครับหนึ่งสี่เจ็ดแปด ใบเต็มก็จะประมาณนี้วันที่ชัดเจนนะครับ สิบหกทับสามทับหกห้า สิบหน่วยล่าง ต่อมาครับมาดูแนวทางของอาจารย์วันชัยกันบ้างงวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับ แนวทางของอาจารย์มีหลักสิบ แล้วก็หลักหน่วยล่างเด่นล่าง อาจารย์จับเข้าคู่มาให้ตรงเป๊ะๆเลยครับศูนย์เจ็ดพี่น้องครับเข้าศูนย์เจ็ดตรงๆกันเลยทีเดียวเชียว งวดใหม่คือใบนี้ครับ สิบหกทับสามทับหกห้า สิบล่างก็มีแปดศูนย์สามห้า แล้วก็หน่วยล่างมีสี่ห้าศูนย์แปดเลขเด่นก็สี่ห้าหกเลขชุดที่อาจารย์มัดรวมมาให้ก็ศูนย์ห้า สามสี่ สามห้า ห้าสี่ แปดสี่แล้วก็แปดห้านะครับ ใครรอแนวทางชุดนี้ของอาจารย์วันชัยอย่าพลาดครับทุกท่าน ศูนย์ห้า สามสี่ สามห้า ห้าสี่ แปดสี่ แปดห้า ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ จัดไปครับทุกท่านวันที่ชัดเจนครับหกชุดหกหาง ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดโยนะครับ อาจารย์มีแนวทางวิ่งสองล่างวิ่งหกบนครับ เลขชุดสองตัวที่อาจารย์ให้มาจะอยู่ด้านบนครับ มีอยู่ทั้งหมดหกชุด สี่ สอง ห้า สอง หก สอง หก ศูนย์ หก สี่ หก ห้า สี่ สอง ห้า สอง หก ศูนย์ หก สี่ แล้วก็หก ห้า แนวทางของแอดโยครับ ต่อมาครับมาดูแนวทางล่างตรงๆ แนวทางของอาจารย์ทรัพย์ทวีคูณกันบ้าง อาจารย์มีแนวทาง ล่างมาให้ทั้งหมดก็สิบชุดนะครับ แถวละห้า แถวแรกครับมี สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง แล้วก็สอง สาม แถวที่สองก็มี เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง แล้วก็สอง สี่ ลงวันที่อยู่ด้านล่างนะครับ สิบหกทับสามทับหกห้า แนวทางล่างตรงๆของอาจารย์ทรัพย์ทวีคูณ ต่อมาครับมาดูแนวทางของแอดทอนกันบ้าง อาจารย์มีแนวทางบนมาให้ก็คือในส่วนฝั่งทางซ้ายมือครับ ชุดสามตัวก็มี หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง สี่ แปด ถัดลงไปอีกก็จะเป็นสองตัวนะครับ ข้อมูลล่างของอาจารย์อยู่ฝั่งทางขวามือ มี สาม ห้า สี่ ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แล้วก็ เก้า ห้า เก้า ห้า เนี่ยอาจารย์ติดดาวมานะครับทุกท่าน ชุดที่อาจารย์ติดดาวมาก็จะประมาณนี้ ถัดมาครับมาดูแนวทางของแอดทอนอีกหนึ่งข้อมูลครับ ชุดสรุปบนนะครับ อยู่ด้านบนขออนุญาตขยายในส่วน บนก่อนนะครับ บนครับ สองตัวบนแนวทางอาจารย์ให้มาก็แปดชุดนะครับ ชุดที่อาจารย์ไฮไลท์สีมาให้ก็มีอยู่สี่ชุด แปด หก ห้า หก แปด สี่ ห้า แปด แปด ห้า นะครับ ขออภัยด้วย สามตัวอยู่ในส่วนตรงนี้ครับ สี่ชุด หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง แปด ห้า สองชุดนี้อาจารย์ ไฮไลท์สีมาให้นะครับ อีกสองชุดก็หนึ่ง ห้า หก กับหนึ่ง แปด หก เด่นก็ ห้า กับแปดนะครับ และนี่ก็คือข้อมูลชุดสรุปบน ถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลชุดสรุปล่าง อาจารย์ให้เด่นแปดกับเก้ามา เลขชุดของอาจารย์ครับมีอยู่ทั้งหมดหกชุด สี่ แปด สี่ เก้า ห้า แปด ห้า เก้า หก แปด แล้วก็หก เก้า สองชุดที่อาจารย์ไฮไลท์สีมาให้ครับ สี่ แปด กับ ห้า แปด ลงวันที่ สิบหกทับสาม จัดไปครับแนวทางของแอดทอนนักคำนวณ ไปต่อครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์วิมลพวงน้อย สามตัวบนของอาจารย์ ห้า แปด หก สองตัว แปด หก หก แปด ล่างของอาจารย์ แปด เจ็ด กับ แปด ห้า นะครับ อาจารย์วิมลงวดที่ผ่านมาถ้าจะไม่ผิดหลุดนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเข้าอยู่นะครับ ใบนี้เป็นแนวทางของจันดาราครับ รู้สึกเบิกบาน รัฐบาลไทยครับ สิบหกทับสาม อาจารย์ให้แนวทางวิ่งลูดหนึ่งกับเจ็ด ถ้าหนึ่งมาก็มี หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า ถ้าเจ็ดมา ก็จะได้ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด แปด แล้วก็ เจ็ด เก้า ใบนี้เป็นแนวทางของอภูมิครับอาจารย์ให้เด่นหกกับเก้า เลขชุดสามตัวของอภูมิก็ห้าหกสี่ห้าเก้าแปดตัวเน้นหกสี่กับเก้าแปดตัวรองหกห้ากับเก้าห้า รวยรวยครับ ถัดมาก็จะเป็นเม็ดเดียวของอาจารย์นะครับหกแปดและแปดหกหนีแปดเก้าอาจารย์ว่างั้น ใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดจุ๋มนำโชคนะครับอาจารย์บอกว่าเน้นสี่ เลขชุดที่อาจารย์ให้มาครับสองตัวก็มีสี่สอง สี่สาม สี่เจ็ด สี่แปดนะครับ สามตัวก็มีหกสี่สอง เจ็ดแปดสี่แล้วก็สามหนึ่งสองแนวทางของแอดจุ๋มนำโชคครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางฝันเป็นจริงครับสิบหกมีนาคมหกห้าชุดสามตัวเจ็ดแปดห้า สองตัวแปดเจ็ดห้าแปดแล้วก็เจ็ดห้าของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์ธนวัฒน์ครับ เป็นแนวทางความหวังอาจารย์ว่างั้นอาจารย์มีเลขเด่นมาให้อยู่ สองส่วนนะครับส่วนแรกได้หนึ่งห้าเจ็ดส่วนที่สองได้สามหก มัดรวมกันแล้วก็สามหนึ่ง สามห้า สามเจ็ด หกหนึ่ง หกห้า หกเจ็ด สองตัวเน้น อาจารย์บอกว่า เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเปอร์เซ็นต์นี้ก็คุ้นๆหูอยู่นะครับคุณผู้ชม ต่อมาครับเทียนกงใครรอแนวทางเทียนกงมาแล้วนะครับสิบหกมีนาคมหกห้าอาจารย์ให้เด่นบนเจ็ดครับเลขชุดสองตัวบนก็สี่เจ็ดหนึ่งเจ็ด ตามนี้นะครับสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ด ชุดสามตัวก็สามสี่เจ็ดกับสี่หนึ่งเจ็ด ข้อมูลล่างครับอาจารย์บอกว่าเด่นห้าชุดล่างก็ห้าสี่กับห้าหนึ่ง เทียนกงงวดที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดหลุดไปนะครับ ต่อมาครับหนึ่งในสามแนวทางของเว็บคนรักงูเลขเด่นก็สี่หนึ่งเจ็ดครับจับเข้าคู่กันแล้วก็สี่หนึ่งสี่เจ็ดแล้วก็หนึ่งเจ็ด ไปต่อครับถัดมาจะเป็นแนวทางอีกหนึ่งอีกหนึ่งแนวทางของเว็บคนรักงูนะครับงวดที่ผ่านมาเข้าสองชุดกันเลยทีเดียวเชียวศูนย์ห้ากับศูนย์เจ็ดใบนี้ผมก็ลงให้ครับ งวดใหม่ก็คือใบนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ขออนุญาตขยายเต็มหน้าจอเลยนะครับ จัดไปครับทุกท่าน งวดใหม่จะอยู่ด้านล่างครับเลขเด่นเลขวินเลขพวงก็เจ็ดสี่สามแปดห้า เจ็ดสี่สามแปดห้า สิบชุดก็จะอยู่ด้านล่างนะครับแคปหน้าจอนำไปเก่งนำไปตัดกันดูคุณผู้ชมสิบหกมีนาคมหกห้า ก็จะประมาณนี้ครับแนวทางของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ